สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ทำความรู้จักกับ สวน ข้าวโพดสวนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น สวนข้าวโพดแห่งแรกเลยครับในอำเภอนาจะหลวย ที่ทำการปลูกในลักษณะที่มี ข้อตกลงกับทางบริษัทผู้รับซื้อผลผลิตนะครับอย่างครบวงจรทีเดียวครับ สวนนี้ก็อยู่ในพื้นที่ตำบล นาจะหลวยนะครับ อำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานีนี่เองครับ เดี๋ยวเราไปพบเจ้าของสวนนะครับ เนื้อที่นี่ผมก็ยังไม่ทราบนะครับว่าพื้นที่ที่ปลูก ข้าวโพด ซึ่งเป็นข้าวโพดหวานนะครับ เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่แต่เท่าที่สังเกตดูนี่กว้างขวางทีเดียวครับ แปลงนี่สวยงามมากเลยครับลักษณะของ ดินนี่จะเป็น ดินร่วนปนทรายนะครับ ฝนเพิ่งตกใหม่ๆครับเพื่อนๆดูสวยงามทีเดียว ฟากถัดไปนะครับก็เป็นสวนยางพารานะครับเท่าที่เคยสอบถามเจ้าของสวนแปลงนี้มาก่อนเนี่ยก็ เคยเป็นยางพารานะครับ แต่ว่าก็ตัดสินใจที่จะโละยางพาราทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็หันมาปลูก ข้าวโพดนะครับ เป็นข้าวโพดหวานครับ นี่ครับ มารู้จักกับเจ้าของสวนข้าวโพดนะครับหนึ่งเดียวในอำเภอนาจะหลวยนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ต๋องเนาะ
ครับผมพี่ต๋องค้รับ
โอ พี่ต๋องครับใส่คลุมหน้ามาอย่างดีเลยครับบอกว่ายังไม่อยากเผยตัวช่วงนี้นะครับ ถ้าได้ผลผลิตข้าวโพดแล้วถึงจะเปิดเผยตัวนะครับว่า ชื่อจริงชื่ออะไรนะครับ <laughs> ผมถามหน่อยพี่ต๋อง
ครับ
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยที่ปลูกข้าวโพดนี่กี่ไร่ครับ
พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดในแปลงนี้นี่16 15ไร่
15 ไร่นะครับ
ปลูกข้าวโพดนี่10ไร่ครับ
อ๋อปลูกข้าวโพด10 ไร่ข้าวโพดที่ปลูกนี่เป็นพันธุ์อะไรครับพี่ต๋อง
พันธุ์ไฮบริด59
พันธุ์ไฮบริด59
เป็นข้าวโพดหวานที่รับประทานฝัก
ข้าวโพดหวานนะครับรับประทานฝักก็คือเอาไปต้มแล้วกินใช่ไหมพี่ต๋องอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ปลูกมาแล้วกี่วันกี่เดือนนี่ครับที่
ตอนนี้ ปลูกได้15วันครับ
ต้นเล็กๆเนี่ย 15 วันนะครับลงมาแล้ว15 วันต้นกำลัง แตกใบยอดนี่ประมาณ 1 2 3 4 4ใบอ่อนแล้วครับ15 วันปลูกมาแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนี่ก็เป็นแถวยาวทีเดียวครับ ผลผลิตที่คิดว่า จะได้เนี่ยประมาณ กี่ตันนะพี่ต๋อง
ผลผลิตนี่ไร่หนึ่งนะมีคนทำได้ถึง3 ตัน 5ครับ
3 ตัน 5 3.5 ตันต่อไร่
ต่อไร่ครับ
ทั้งหมดนี่กี่ไร่นะ
ทั้งหมดนี้10 ไร่ครับ
10 ไร่ก็จะได้ประมาณ35 ตัน
35 ตันครับ
เขารับซื้อในราคาประกันหรือเปล่าพี่ต๋อง
ราคาประกันที่ทำข้อตกลงกับบริษัทตอนนี้4 บาท 20 บาท4 บาท 20 สตางค์
4 บาท 20 สตางค์ ต่อกิโล ถ้าคูณด้วย35 3,500เอ้ยไม่ใช่ดิ35 ตัน ใช่ไหม
ครับ
35 ตันมันตกตันแล้วเท่าไหร่พี่ต๋อง
ตก ตันละประมาณ 4,200
ตันละ 4,200
ไร่หนึ่งได้3 ตัน 5ก็ประมาณ10,000 กว่าบาทครับ
อ๋อ 4,200 3.5 ตัน3 4 12 5 4 20ก็ประมาณ 14,000
ครับประมาณ 14,000ครับ
ผมตีท้วนๆเลย 15,000
ครับ
ถ้า10 ไร่ก็ 150,000
150,000ครับ
อ๋ออันนี้กี่ไร่นะ
10 ไร่ครับ
10 ไร่เนี่ยคาดหมายว่าผลผลิตที่จะได้รับจากการประกันในราคารับซื้ออยู่ที่ประมาณ 150,000 นะครับ ใช้เวลากี่เดือนพี่ต๋อง
ใช้เวลา75 วันครับ2 เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่ง ได้ 150,000 ลงทุนไปเท่าไหร่
ลงทุนนี่เฉลี่ยตกไร่ละ 5,000 ครับก็ประมาณ 50,000
อ๋อต้นทุนโดยปกติจะเฉลี่ยไร่ละ 5,000 50,000 บาท ได้ 150,000นั่นคือหมายความว่า2 เดือนครึ่งนี่จะมีกำไรอยู่ 100,000 นะพี่ต๋อง
ครับ
โกหกหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูวันที่ 5 กันยาครับเก็บผลผลิต
5 กันยานะครับจะเป็นวันที่มาเก็บผลผลิตข้าวโพดหวานแปลงนี้นะครับ ใช้พันธุ์อะไรนะ
ไฮบริด59ครับ
ไฮบริด59ของอะไร
ของแปซิฟิกครับ
เหรออันนี้ไม่ใช่โฆษณานะครับเพื่อนๆพอดีมันเป็นพันธุ์แบบนี้จริงๆนะครับ
มันเป็นพันธุ์ <laughs> เขาจริง
<laughs> โอ้เดี๋ยวมาคิดว่าผมได้ค่าโฆษณา พันธุ์ข้าวโพดไฮบริด59ใช่ไหมครับพี่ต๋อง
ๆครับ
โอ้ สวยทีเดียวครับที่ดินแปลงนี้นี่ผมอยากได้มากเลยเนี่ยพี่ต๋องจะขายผมสักไร่2 ไร่ได้ไหม
ก็ คิดว่าจะขายให้สักไร่หนึ่งอะครับ
โอ้ โห รวดเร็วจริงๆเลยนะครับ จะขายผมแล้ว1ไร่ แต่สวยจริงๆครับเพื่อนๆ ที่ดินแปลงนี้เนี่ย เนื้อดินเนี่ย ผมว่าน่าจะปลูกทุเรียนได้นะพี่ต๋อง
ครับ
มีแผนที่จะปลูกทุเรียนไหมพี่ต๋อง
ก็มีแผนที่จะปลูกทุเรียน ผมเว้นช่องว่างไว้อยู่
ไหนไหนไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ครับตรงนี้ จะห่างกว่าเพื่อน
อ๋อ
เว้นช่องไว้อยู่
เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่า
จะลงทุเรียนด้วย
ช่องเนี่ย ระยะห่างมันจะ
ต่างจากร่องอื่น
กว้างกว่าร่องอื่นๆนะครับ อ๋อ นี่คือแนวที่พี่ต๋องจะปลูกทุเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ เพื่อนๆ อ๋อ วางไว้หลายสเต็ปทีเดียวครับ อันนี้ข้าวโพดหวานเพิ่งโตขึ้นมา 15 วันนะครับเพื่อนๆ แล้วนี่ก็ช่องว่างนะครับ ที่วางระยะไว้เพื่อลงทุเรียน พี่ต๋องจะลงทุเรียนเดือนไหนปีไหนเนี่ย
ก็ลงเดือนนี้ครับ ประมาณ กลางกลางเดือนนะครับลงทุเรียน
อ๋อประมาณกลางเดือนนะครับ พี่ต๋องเขาจะลง
ลงทดสอบ5ไร่ก่อน
ทุเรียน อ๋อ ลงทดสอบ5ไร่ โซนที่ผมถ่ายอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ
โซนนี้แหละครับ
้ อ๋อ นี่หวังรวยเป็นเศรษฐีทุเรียนเหมือนกันนะพี่ต๋องเนี่ยเนอะ
ก็อยากมีสวนทุเรียนไว้ ชมบ้างว่า เอ๊ะปลูกทุเรียนแล้วเขาได้เงินกัน
อ๋อ
เราก็มีสัก5ไร่
หมายถึงว่าเห็นเขารวยเราอยากรวยบ้างว่างั้นเถอะ
อยากรวยกับเขาบ้าง
<laughs> แต่ผมบอกพี่ต๋องเลยนะ เป็นการริเริ่มที่ดีนะ ที่จะลงทุเรียนไว้ในระหว่างร่องของข้าวโพดหวานเนี่ย ในขณะที่ทุเรียนมันยังไม่ได้ผลผลิต เราก็ได้ขายข้าวโพดถูกไหม
ครับ75 วันแล้วได้เงิน
โอเคเลย ผมถามลึกลงไปอีกพี่ต๋อง
ครับ
ไอ้ที่ว่ามีบริษัทที่เขาจะรับซื้อผลผลิตเนี่ย พี่ต๋องไปทำสัญญาไว้กับบริษัทไหนที่ไหนยังไงบอกให้ฟังหน่อย
ผมทำสัญญากับบริษัทอุบลรับเบอร์เทค ที่จะมารับซื้อผลผลิตของแปลงข้าวโพดแปลงนี้ คือทางบริษัทเขาต้องการผลผลิตในวันละประมาณ60 ตัน แต่ผมเป็นแปลงทดลองแปลงแรกในนาจะหลวย ถ้าแปลงนี้ประสบผลสำเร็จก็จะขยายพื้นที่ปลูกให้บริษัท
อ๋อ อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นแปลงแรก
ครับ
คือพี่ต๋องเป็นหนูทดลองใช่ไหม
เป็นหนูทดลองครับ ตอนนี้บริษัทเขาให้เมล็ดพันธุ์มาสนับสนุนเมล็ดพันธุ์
<laughs> เออเออเออ
สนับสนุนเรื่องปุ๋ย
ปุ๋ยอันนี้คือเขาให้แบบไหนฟรีเหรอหรือไง
คือไม่ให้เป็นเราเครดิตมาก่อน
อ๋อให้เงินเชื่อ
ให้เงินเชื่อ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแล้วก็รับซื้อผลผลิตเราไป
แล้วก็รับซื้อผลผลิตเราไป
ในราคาที่รับประกัน
ใช่ครับ
อ๋อ ถามพี่ตองอีกนิดนึงเขารับซื้อแต่ฝักหรือว่าต้นมันข้าวโพดเนี่ยที่มันเป็นต้นเขียวๆอยู่นี่เขารับซื้อด้วยไหมหรือว่ายังไง
ต้นข้าวโพดตอนนี้มีฟาร์มแพะที่อุบลของฟาร์มขุนเดชจองไว้หมดแล้วครับ
10ไร่เนี่ยนะ
ครับ
ต้นข้าวโพดหลังจากหักฝักข้าวโพดออกไปแล้วเนี่ยเขารับซื้อต่อ
เขารับซื้อต้นมันไร่ละ 1,000 บาท
อ๋อ10ไร่ก็ได้อีก10,000
10,000
อ๋อ เออ ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ในพื้นที่อำเภอนาจะหลวยเนี่ย ผมเท่าที่สังเกตดูนะครับ นอกจากจะมีสวนยางพารารอบๆ ที่ดินแปลง10ไร่ของพี่ต๋องเนี่ย เป็นยางพาราทั้งนั้นนะครับ แล้วตอนนี้พี่ต๋องก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบการผลิตนะครับ มาเป็นการปลูกข้าวโพดหวานใช่ไหมพี่ต๋อง
ใช่ครับ
อ่านดูแล้วใช่ไหมว่ามันจะทำให้เรามีรายได้เร็วขึ้น
ผมคำนวณดูแล้วนะว่าข้าวโพดหวานนี่ปีหนึ่งพันไฮบริด59นี่เราจะปลูกได้4รอบ4 รอบรอบละ3เดือนกับการเตรียมดินเตรียมอะไรด้วยนะ
อืม อ่าเอา
ก็จะอยู่ประมาณ3เดือน ก็ถ้าได้รอบละ กำไรรอบละ100,000 4รอบก็ได้400,000
นี่คือ10ไร่
ครับนี่คือ10ไร่
อ๋อโอ้พี่ต๋องฝันไกลไปหรือเปล่า ผมจะรอพิสูจน์นะ
ก็ต้องรอพิสูจน์ด้วยกันนะครับว่า
เดี๋ยวเดือนมิถุนายน เดือนมิถุนายนก็คือเอ้ย
เดือนกันยาวันที่5
อ๋อ วันที่5กันยาจะเป็นวันเก็บผลผลิต
เก็บผลผลิต ครับ
ผมจะมาดู
ครับยินดีครับ
ผมจะมาดู ผมถามพี่ต๋องนิดหนึ่ง ถ้าเกิด มีเพื่อนๆที่เขาสนใจที่จะปลูกข้าวโพดหวานแบบพี่ต๋องเนี่ย แล้วอยากทำสัญญากับทางบริษัทด้วยเนี่ย เพื่อที่จะให้ได้หลักประกันแน่นอนว่า ขายผลผลิตได้แน่นอนเนี่ย ถ้าอยากให้พี่ต๋องติดต่อให้ หรือว่าอยากได้ความรู้จากพี่ต๋องเนี่ย พี่ต๋องพร้อมไหมเนี่ย
พร้อมครับยินดีให้มาศึกษาดูงานได้ครับแล้วก็ทางบริษัทตอนนี้ต้องการพื้นที่ปลูกอยู่ประมาณ
เหรอ
1,500 ไร่
จริงอ่ะ
ในพื้นที่นาจะหลวย น้ำยืนบุญทลิก
โอ้ อันนี้ไม่ใช่โกหก ไม่ใช่ตอแหลนะ
ไม่ใช่โกหกครับของจริงเลยครับ
<laughs> ของจริง อ๋อ ผมก็เห็นอยู่ครับว่าเป็นของจริง เพราะพี่ต๋องลงไปแล้ว10 ไร่ครับ <laughs>
ลงไปแล้วครับ
อ๋อ คือถ้าเพื่อนๆในพื้นที่อำเภอนาจะหลวยสนใจที่จะปลูกข้าวโพดหวานนะครับ แล้วก็มีคอนแทคกับทางบริษัท
ครับ
รับซื้อผลผลิตที่แน่นอนเนี่ย อันนี้มาปรึกษาพี่ต๋องได้อยู่ใช่ไหม
ยินดีครับมาปรึกษาได้ครับมาเรียนรู้ก่อนที่เราจะลงมือให้มาเรียนรู้ก่อนให้มาดูงานก่อนว่ามันได้จริงไหม
อ๋อเอาแปลงพี่ต๋องนี่เป็นแปลงทดลอง
ยินดี เป็นแปลงทดลองครับ
แล้วพิสูจน์กันให้เห็นเลยว่า เอ้ย มันได้ผลผลิตอย่างนี้จริงๆ
ครับ
แล้วบริษัทก็รับซื้อจริงๆบริษัทมีตัวตน
ครับ มีตัวตนครับ
อ๋อ ถามนิดนึง พี่ต๋องจะบอกได้ไหมว่าเบอร์โทรศัพท์พี่ต๋องอะไร เผื่อมีคนสนใจแล้วอยากติดต่อขอร่วมเป็น กลุ่มปลูกข้าวโพดด้วยเนี่ย พร้อมไหมพี่ต๋อง
ได้ครับได้ครับ
พี่ต๋องบอกเบอร์โทรมาเลยมา
088 093 6691
088
093
093
6691
6691ขอสายพี่ต๋องครับรับทันทีใช่ไหม
ครับ ครับรับทันทีครับ
โอเค
ถ้าโทรศัพท์อยู่กับมือรับทันที
อ๋อถ้าโทรศัพท์อยู่กับมือจะรับทันที
ถ้าไม่อยู่กับมือก็จะโทรกลับ
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะปลูกข้าวโพดหวานนะครับแล้วก็ อยากทดลองหารายได้เสริมจากอาชีพการปลูกข้าวโพดในช่วงระยะสั้นนะครับ3 เดือนเศษ ทดลองแปลงเล็กๆก่อนก็ได้นะครับทราบว่าเขาไม่ได้ให้เราปลูกแบบสเปะสปะใช่ไหมพี่ต๋องถ้ามีข้อตกลงกับบริษัทเนี่ยเขาจะกำจัด
ครับ กำหนด
กำหนดเนื้อที่ให้ปลูก
ครับ
ว่าต่อคนเนี่ยไม่เกินเท่าไหร่แล้วช่วงระยะเวลาที่จะปลูกคนนั้นคนนี้เนี่ยต้องปลูกช่วงไหนเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนถูกไหมพี่ต๋อง
ใช่ครับก็คือทางบริษัทเราอย่างน้อยนี่ อย่างน้อยจริงๆนี่วันหนึ่งไม่ให้ต่ำกว่า5ไร่ เพราะให้เหมาะกับการขนส่งอย่างน้อย15ตัน
อ๋อหมายถึงว่าต้องบล็อก
ก็คือตี ต้องบล็อกเลยว่าอย่างน้อยต้องวันหนึ่งต้อง5ไร่
อ่า อ่าอ่าอ่า
มี5ไร่มี10ไร่มี15ไร่มี20ไร่
อืมอืม
ต้องบล็อกให้ชัดเจนเลยว่าเพราะว่าเราทำสัญญากับทางบริษัทแม่อีกทีหนึ่ง ว่าต้องการผลผลิตวันนี้กี่ตันกี่ตัน
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ
ครับ
อันนี้เพื่อนๆถ้าสนใจที่จะทดลองดูนะครับ ว่าการปลูก ข้าวโพดหวานนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้กับครอบครัวอีกทางหนึ่งเนี่ยทดลองก็ได้ครับทดลองปลูก ในพื้นที่เล็กๆน้อยๆก่อน
ครับ
ดูว่ามันคุ้มกับเงินที่ลงทุนไปหรือเปล่านะครับหรือจะใช้รูปแบบของพี่ต๋องก็ได้ครับ เออ ขอทุนบริษัทก่อนใช่ไหม
ก็ผมของผมนี่ขอทุนบริษัทก่อนเพราะว่าเป็นหนูทดลอง
อ๋อ อ๋อเป็นหนูทดลอง
อ่า
<laughs> แต่คนอื่นนี่คือควักทุนเอง
ก็ต้องมาคุยกับบริษัทเขา
อ๋อต้องมาคุยกับบริษัทเองนะครับ อันนี้ช่องสบายๆก็พาเพื่อนๆมา ชมดูแปลงซึ่งถือว่าเป็นแปลงแรกนะครับในพื้นที่อำเภอนาจะหลวยที่ปลูกข้าวโพดหวานนะครับ ส่วนมากนี่แปลงข้าวโพดในพื้นที่นาจะหลวยจะเป็นข้าวโพดอาหารสัตว์ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับใช่ไหมพี่ต๋อง
ใช่ครับ
โอเคเลยวันนี้ได้ความรู้เยอะแยะเลยครับจากพี่ต๋อง บ้านอะไรเนี่ยอยู่ตรงนี้
บ้านคำโทน
บ้านคำโทนนะครับหมู่ที่เท่าไหร่
ครับ หมู่ที่4
หมู่ที่4 ตำบล
ตำบลนาจะหลวย
นาจะหลวยอำเภอนาจะหลวยครับจังหวัดอุบลราชธานี
อำเภอนาจะหลวย
อันนี้เป็นแปลงแรกนะครับเท่าที่ผมสืบข้อมูลมาก็เป็นแปลงแรกที่เป็นหนูทดลองนะครับ เดี๋ยวเดือนกันยายนนะครับเรามาพิสูจน์ด้วยกันว่าผลผลิตที่พี่ต๋องได้เนี่ยเขาได้ผลผลิตเท่าไหร่ แล้วเขามีรายได้ในพื้นที่ผลิตข้าวโพด10ไร่เนี่ยเขาได้เท่าไหร่ นะครับเพื่อนๆแล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆอยาก ปลูกก็มาคุยกับพี่ต๋องนะครับ <laughs> อันนี้ผมก็ แนะนำเพื่อนๆได้เท่านี้นะครับ ถ้าสนใจก็ ติดต่อพี่ต๋องได้ตามเบอร์ที่ บอกให้ฟังไปตะกี้ถ
คูรับ
กไหมครับ
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ช่องสบายๆครับสวัสดีครับพี่ต๋องวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผม